สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ วันนี้ใช้โปรแกรมไลฟ์อีกแล้วนะคะ ก็จะอาจจะช้าๆหน่อยนะ จะมองไม่เห็นนะคะ มาแล้วมาแล้วจ้าวันนี้มาแล้ว เมื่อวานนี้ไม่มา แปดล้านคนมาอย่างรวดเร็วสบายดี โอ้ยสุดหล่อของจิ๊บมาแล้วนะคะ น้องหนูตินพัฒน์สวัสดีค่ะ โอ้โห มาเร็วจริงเชียว ตัดริบบิ้นให้แล้วหนึ่งรายในการคอมเมนต์นะจ๊ะ <laughs> เป็นจังไดสบายดีบ่น้องหนูไปเที่ยวอำเภอพิมายบ่จ้ะ ภาพมันเบลอไหมอ่ะ เหมือนภาพมันเบลอๆไหมพี่จิ๊บดูเหมือนมันจะเบลอๆ พยายามปรับเทคโนโลยีอยู่ <laughs> มัน ปรับยากจังเลย เบลอไหมคะ เบลอไหม เบลอว่าเลยเธอแหลบ อะไรนะ เราก็ใช้คำผวนไม่เป็นซะด้วยสิ ผวนก็ไม่ อะไรเลยอ่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ น้องดิเลกยอดซุก สบายดีมื้อนี้พี่จิ๊บจะมาเอาเอ่อรายละเอียดให้เบิ่งอีกนะคะ น้องฟ้าใส ฟ้าใส สวัสดีค่ะ น้องวีนะคะ สวัสดีนะคะ น้องโนนี พธนครนะคะ น้องไทยา สวัสดีค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทักทายก็พิมพ์ทักทายมาได้นะคะ ช่วงแรกๆก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะ มาดูเช็คภาพเช็คเสียงก่อน เช็คภาพเช็คเสียง สี่สิบสาม ล้านคนมากันอย่างรวดเร็วเลยเนี่ย เดี๋ยวภาพมันจะ ช้าๆหน่อยเนาะ ช่วงนี้มันจะช้าๆหน่อยนะ ภาพมันเบลอไหมอ่ะ มันเหมือนจะเบลอๆนะ เหมือนเป็นภาพเบลอๆไหมคะ ภาพจะเบลอไหมอ่ะ ทำไมพี่จะ จัดยังไงมันก็ไม่ ไม่ลงตัวสักที ไอ้ความเบลอ ความเบลอของพี่จิ๊บเนาะ เบลอว่าเธอแหลบ อะไรแบบ อะไรนี่แหละ ผวนไม่เป็นขำ ขำตัวเอง สบายดีจ้ะน้องพรบุญมาด้วยนะคะ น้องสุ สุภลักษณ์ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ น้องสมดีสบายดีจ้า มาแล้วมาแล้ว พี่จิ๊บคนสวยของทุกคน โอ้ยน่ารักจังเลย น้องสมดีก็คนสวยนะคะ น่ารักมากเลย น้องมันนี่มันนี่วันนี้ พี่จิ๊บสวยใสมากเลยคะ พี่จิ๊บว่าพี่จิ๊บ มันเบลอๆไหมคะ ทุกคนคะ มันเบลอไหมอ่ะ วันนี้ก็มีเอ่ออัปเดตนิดนึงก่อนที่จะเข้าเรื่องเนาะเพราะว่าวันนี้เพิ่งจะได้รับข้อมูลจากทางนครหลวงเวียงจันทร์นะคะทีมงานบอกว่า เอ่อเขาในส่วนของคู่คู่ที่ไปสัมภาษณ์ที่ปกสนครหลวงก็ออกมาแล้วหนึ่งคู่นะคะออกมาออกมาเพิ่มอีกหนึ่งคู่ก็คงจะทยอยทยอยมาแล้วก็อาทิตย์อาทิตย์นี้น่าจะได้ไปที่เอ่อไซยบุรีแล้วของน้องอำไพน้องการน้องอำไพน้องคำพุทธและก็น้องอะไรนะน้องอำไพน้องคำพุทธอีกคู่หนึ่งอะพี่จิ๊บลืมได้ยังไง <laughs> ตายละเยอะมากจนแบบอาจจะเบลอๆแล้วก็เดี๋ยวจะหลังจากไซยบุรีก็จะไปทำบัตรประชาชนให้น้องไรอ้อยเนาะที่เมืองหลวงน้ำทาเลยนะคะ <laughs> เราก็จะได้ไปทางนู้นอีกนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่จิ๊บจะเอาเอาตัวตัวอย่างที่ตัวเองส่งให้กับทางน้องที่มาให้พี่จิ๊บทำบัตรสีชมพูลงทะเบียนบัตรสีชมพูให้นั่นก็คือในส่วนของเอกสารที่ได้ทยอยจัดส่งไปให้น้องๆก็คือตัวนี้เนาะเอาขึ้นให้ดูเอาขึ้นให้ดูนิดนึงนะคะก็คือตัวนี้นะคะเห็นไหมคะวันนี้ไฮเทคโนโลยีมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ไฮเทคโนโลยีอีกแล้วอาทิตย์หน้าเหรออาทิตย์หน้าอ๋ออาทิตย์หน้าค่อยได้ไปเนาะโอเคค่ะอันนี้นะคะที่จิ๊บจะเอามาให้ดูเนาะอันนี้เป็นสัญญาแบบหนังสือการหนังสือรับรองการจ้างนะคะถ้าใครที่ลงทะเบียนเองแล้วก็หาไม่ได้นะคะไอตัวหนังสือรับรองการจ้างและอีกอันนึงก็จะเป็นหนังสือให้หนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่สำหรับคนที่ลงทะเบียนเองนะคะที่ไม่ได้ไปจ้างแบบเบ็ดเสร็จเนาะก็ทักมาหาพี่จิ๊บนะคะพี่จิ๊บจะส่งให้ถ้าใครไปทำเองอย่างหลายๆคนเลยนะน้องมะนาวหวานหรือเปล่านะที่ที่มาสอบถามพี่จิ๊บกับน้องพรพรใช่ไหมคะสวัสดีค่ะวันนี้พี่จิ๊บสวยใสอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนะคะไม่ได้เบิ้งหลายวันเลยจ้าเมื่อวานพี่จิ๊บก็ไม่ได้มานะคะน้องน้องพรบุญมาน้องวิไลพรน้องน้อยน้องไมค์สวัสดีค่ะก็อันนี้เป็นเอกสารอีกฉบับหนึ่งนะที่พี่จิ๊บจะได้ส่งให้น้องๆนะคะก็อีกอันนึงก็จะเป็นสัญญาการรับรองการจ้างใครลงทะเบียนเองแล้วหาหาแบบนี้ไม่เจอนะคะว่าจะไปเอาที่ไหนยังไงน้องก็ทักพี่จิ๊บมาพี่จิ๊บจะส่งให้เราก็เอาไปทำกันเองได้เห็นไหมคะหลายๆคนที่ทำเองเนี่ยก็ก็สามารถที่จะทำเองได้วันนี้มีน้องน้องอภิวัฒน์ใช่ไหมที่แต่งงานกับน้องสำอางอะค่ะเป็นคนกัมพูชาเนาะแต่งงานกันไปแล้วก็ไปทำเรื่องของเอ่ เขาทำ เอ็ม โอ ยู เนาะตอนนั้น ก็ยังไม่ได้อะไรเลยพี่จิ๊บไม่รู้ว่าจะตรวจสอบอะไรช่วยยังไงนะคะตัวเนี้ยคือพี่จิ๊บจะส่งแบบฟอร์มเปล่าแบบนี้ให้น้องๆสำหรับเก้าร้อยกว่าคนที่มาลงทะเบียนกับพี่จิ๊บนะคะ <laughs> ให้พี่จิ๊บขึ้นทะเบียนบัตรสีชมพูให้นะคะเก้าสิบเอ็ดล้านคนเก้าร้อย เก้าร้อยสิบล้านคนนะคะแบบหนังสือรับรองการจ้างและก็พี่จิ๊บก็จะมีหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่สองอย่างนี้เราจะไม่ทำให้แต่ว่าเราจะให้น้องเนี่ยเซ็นมาแล้วอันไหนที่เขียนไม่ถูกเนาะอันนี้พี่จิ๊บจะมีตัวอย่างการกรอกให้ด้วยนะคะตัวอย่างการกรอกที่ส่งให้ดูด้วยนะคะว่าจะกรอกยังไงแบบไหนถ้าไม่มั่นใจก็เว้นว่างไว้แค่เซ็นชื่อมาข้างล่างว่าเป็นผู้ให้ความยินยอมแล้วก็ผู้ขอใช้ผู้ขอผู้ขอประกอบการก็คือสำหรับนายจ้างที่ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนรับแรงงานต่างด้าวส่วน ถ้าเป็นผู้ให้ความยินผู้ให้คำยินยอมตรง ช่องแรกกับผู้ขอประกอบการเนี่ยเป็นบุคคลคนเดียวกันก็คือเขียนเขียนในช่องนั้นเลยนะคะว่าให้ยินยอมให้ใช้สถานที่สำหรับคนต่างด้าว ชื่อเนี่ยให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษตาม ตามในพาสปอร์ตหรือใครไม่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 ได้ใช้พาสปอร์ตลงทะเบียนก็อาจจะมีการสะกดชื่อภาษาอังกฤษให้ ก็ให้ใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษตามที่ทาง เอ็น เจ ได้สะกดให้นะคะแล้วก็ทางพี่จิ๊บได้สะกดให้เนาะแล้วก็ในการประกอบกิจการเนี่ยอันเนี้ย เป็นหนังสือให้การให้ยินยอมใช้สถานที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับอะไรนะคะหรือเป็นเกี่ยวกับการ อยู่อาศัยนะคะตั้งแต่วันที่ที่ขออนุญาตก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่เลยแต่ถ้าใครไม่มั่นใจตรงเนี้ยก็ให้เว้นว่างไว้ไม่ต้องกรอกมาก็ได้แค่เซ็นชื่อมาแล้วก็แนบบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านที่เป็นผู้ให้ความยินยอมในการให้ใช้สถานที่นะคะแล้วก็ไอตัวที่เป็นหนังสือ สัญญาการจ้างตัวนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างให้เหมือนกันนะหนังสือรับรองสัญญาการจ้างมันจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้นิติบุคคลก็ได้นะคะแล้วก็เป็นบุคคลต่างด้าวว่าจ้างคนต่างด้าวด้วยกันก็ได้นะคะก็ ตรงนี้ ก็ ส่งตัวอย่างการกรอกให้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการที่จะ ยื่นยื่นยื่นด้วยตัวเองนะคะก็ทักพี่จิ๊บมาก็ได้เนาะอ่ะทักทายนี่แหละค่ะวันนี้ก็เลย set up ระบบข้อมูล <laughs> เพื่อที่จะเอามาส่งให้น้องๆดูว่ามันเป็นแบบนี้นะให้น้องๆดูกันตามนี้เลยนะคะน้องพุทธกรสวัสดีค่ะใช่ค่ะเบอร์เบอร์เหรอคะมันเบลอเบลอเบอร์ว่าเธอแหละแบบว่ารักเธอเลย โอ๊ยมันเบลอๆจะทำไม่เป็นแล้วต้องหาครูช่วยแล้วน้อง เค วาย วาย เค สวัสดีจ้าน้องเดือนเต็มสบายดีจ้ามือดีมากกันหาหาสิบเก้าล้านคนเลยเนาะน้องดอกไม้สวัสดีค่ะก็ฝากบอกไปด้วยเลยแล้วกันนะคะว่าเอ่อใครที่ให้พี่จิ๊บลงทะเบียนบัตรสีชมพูให้ให้อ่ากรอกตัวหนังสือรับรองการจ้างเนี้ยมาด้วยแล้วก็หนังสือให้คำให้คำยินยอมในการใช้สถานที่เพื่อประกอบกิจการอะไรหรือเพื่อพักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรามีตัวอย่างให้ให้ส่งให้ดูด้วยเนาะว่ากรอกแบบไหนยังไงหรือถ้าใครไม่มั่นใจก็ตรงไหนที่เอ่อไม่มั่นใจก็เว้นว่างไว้เท่านั้นเองนะคะทั้งให้ยินยอมให้ใช้สถานที่ช่วงนี้พี่จิ๊บอยากจะบอกว่ามันจะยากๆหน่อยนะในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการลงทะเบียนรอบที่สองนะคะแล้วก็บางคนมาให้พี่จิ๊บช่วยลงให้ก็จริงเอ่อรอบแรกเนี่ยพี่จิ๊บจะคิดอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบรอบสองก็เก้าร้อยเก้าสิบนะคะถ้าถ้าใครจ่ายทีละรอบก็จะเป็นแบบนี้ไปแต่ถ้าใครจ่ายไว้แล้วเอ่อสองรอบอย่างที่พี่จิ๊บบอกไว้แล้วนะคะว่ามันจะมีการลงทะเบียนรอบแรกก็คือขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีรายชื่อแล้วก็เอ่อปริ้นส่งเอกสารไปให้แล้วก็รอบสองน้องจะต้องส่งเอกสารตัวนี้แหละค่ะมากลับคืนมาทั้งเอ่อทั้งเรื่องของหนังสือเรื่องของเอ่อใบรับรองใบรับรองการตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็การจ่ายค่าการจ่ายเงินค่าใบอนุญาตทำงานนะคะก็คือจะต้องส่งมาให้พี่จิ๊บทุกอย่างเลยที่ที่เราได้เพราะว่าทุกอย่างพี่จิ๊บเองก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปในระบบของแรงงานอีกทีหนึ่งแล้วน้องก็รอในการที่จะได้ไปไปทำการเอ่อถ่ายบัตรสีชมพูที่อำเภอที่ตัวเองจะขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานไว้นะคะมันก็จะมีขั้นตอนแบบนี้แหละซึ่งตอนแรกขั้นตอนมันจะดูจะเหมือนกับไม่ยุ่งยากแต่เอาไปเอามาแล้วอ่ะคือมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่ <laughs> มันก็ยุ่งยากอยู่นะคะก็เลยอยากจะมาให้น้องๆดูว่ามันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเนาะอย่างครั้งแรกๆก็จะเป็นประมาณเนี้ยให้เอ่อแบบมีนายจ้างนะคะก็จะมีลงทะเบียนแล้วก็นำใบทะเบียนไปตรวจโรคภายในสิบหกเมษายนแล้วหลังจากนั้นก็ยื่นขอใบอนุญาตทำงานภายในสิบสามกันยาเนี่ยเนาะแต่ตอนเนี้ยคือทุกอย่างมันไม่ใช่แบบนี้มาซะแล้วนะคะมันก็กลายเป็นแบบอื่นไปซะแล้วเนาะเอาเป็นว่ามันก็มีการปรับเปลี่ยนตามตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะคะ <laughs> แล้วก็หลายๆคนกล้องไม่ชัดเหรอคะกล้องไม่ชัดแบบว่าไม่ชัดเลยใช่ไหม <laughs> ไม่จะปรับแล้วนะนี่แหละมันก็เลยทำให้เราอ่ะมาช้ากล้องไม่ชัด เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็ดูดูแบบแบบไม่ชัดไปก่อน มันก็แบบว่าเหมือนกับเราต้องอยู่ตรงที่เดิมตลอดเพื่อที่จะให้ให้มันชัดเนาะ <laughs> ก็ตลกดีอะค่ะ หนูจะได้สัมภาษณ์ตอนไหนคะน้องสุ อ๋อ น้องรักใช่ไหมคะ น้องรักคะเอกสารจะได้เข้าไปในลาว น่าจะสารวันเนี่ยพี่จิ๊บรออยู่อีกคู่หนึ่งนะคะ น้องน้องรักรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จิ๊บจะส่งเข้าไปให้กับน้องแชมป์นะคะ ได้สัมภาษณ์ตอนไหนช่วงนี้มันวันที่ ยี่สิบสอง พี่จิ๊บบอกว่าเอ่อสักประมาณสักต้นมีนาน่าจะได้แล้วนะคะ ยังไงถ้าเราได้เข้าไปสารวัน หมายถึงว่าทีมงานลงไปสารวันเนี่ยก็จะ คือตอนนี้พี่จิ๊บเตรียมจำปาสักไว้อยู่ทั้งหมด ห้า คู่ แล้วก็สารวันสอง สองคู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงไป ทำให้น้องน้องรักกับน้องแชมป์ได้สัมภาษณ์กันก่อน เพราะว่าใครคู่ไหนที่อยู่ทางข้างในนั้นน่ะก็จะได้เร็วหน่อยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ในส่วนของการสัมภาษณ์แล้วก็อีกเร็วๆนี้นะคะ ส่วนของไซยบุรีบางคู่ก็จะมีทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายอยู่ที่นั่นนะคะ ก็รอสัมภาษณ์เลยนะคะ น้องคำปานสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเบลอ <laughs> จักสิว่าจังใดแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นภาพไม่ชัดเลยใช่ไหม <laughs> โอ๊ย พี่จะต้องการคนช่วยด่วน <laughs> สงสัยต้องต้องถามครู ต้องถามครูไป เพราะว่าพี่จิ๊บเองก็มีการแบบต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ น้องมี ชอบพี่มากเหรอคะ ว้าย มาบอกชอบกันต่อหน้าสาธารณะอีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ น้องมีบุญมาลาศใช่ไหมคะ น้องนันทิดาว่าจังไหนคะ พี่จิ๊บดูทุกวันเลยเหรอคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ เมื่อวานพี่จิ๊บเองก็เสียดายไม่ได้มา มันก็แบบว่าพักนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันแบบใช้เสียงเยอะก็ไม่ได้ <laughs> โอ๊ย วันนี้มาแบบคงจะมาไม่นานเนาะ เอาเป็นว่ามาไม่นานแล้วกัน พี่จิ๊บก็ไม่รู้จะทำเช่นไรกับการที่จะ เอ่อ ไฮเทคโนโลยีแล้ว <laughs> อาจจะต้องถาม หมดเขตยังคะ บัตรชมพูหมดไปแล้วค่ะ น้องรักนี้ เอ่อ นะคะ น้องรักนี้ คือเฟซยาวมากเลยนะคะ <laughs> รักใครได้อีกบอ <laughs> แม่นประจา น้องปริชาติไม่ค่อยชัดเหรอคะ โอ้ย เอาไป เอาเป็นว่าพี่จิ๊บต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ วันนี้อาจจะไม่ชัด แล้วก็เดี๋ยวยังไงจะมาใหม่วันพรุ่งนี้ แล้วก็วันนี้มีอัปเดตจากทาง เอ่อ นครหลวงเวียงจันทร์มาว่าได้ส่ง คู่สัมภาษณ์ออกมาแล้วหนึ่งคู่จากปกสนครหลวงนะคะ แล้วส่วนคู่อื่นๆไม่ต้องห่วงเลย ถ้าคู่ไหนที่จะดำเนินการได้อย่างที่พี่จิ๊บเอาให้อัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเอ่อสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคู่ไหนที่ต้องรออย่างเช่นสวรรณเขตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คู่นู้นเลยของน้องแนน น้องแนน แนนมีสองแนนเลยนะคะ น้องแนน เอ่อ น้องแนนน้องอเนกเนาะแล้วก็น้องแนนน้องบอยใช่ไหมคะน้องพริกของน้องพริกแล้วก็ของน้องกบด้วยน้องกบกับน้องอะไรเยอะมากเลยน้องซินดี้ด้วยนะคะน้องโพด้วยแล้วก็น้องแก้วโหสวรรณเขตเยอะมากที่ไม่สามารถไปสัมภาษณ์ได้แล้วก็คู่ที่แบบว่ารอนัดสัมภาษณ์แล้วห้าคู่ที่แบบว่าติดตั้งแต่ปีแรกเอ่อตั้งแต่โควิดปิดแรกๆก็มีทางน้องส่องน้องสุขน้องพร น้องยุ้ยน้องเฟิร์นนะคะติดหมดเลยนะคะเพราะว่าทางนั้นเขาก็ ระงับไม่ให้เรา สามารถเดินเรื่องได้แต่ถ้าบางบางแขวงเนี่ยก็ทักพี่จิ๊บมาถามแต่ละแขวงแล้วกันเนาะเพราะแต่ละแขวงก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ทาง ทีมงานก็จะได้ไปที่ทางฝั่งทางเหนือก่อนแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะไปทางจำปาสักสารวันแล้วก็คำม่วนนะคะคำม่วนก็น่าจะออกเร็วๆเนี่ยอีกคู่เอ่อหลายๆคู่เลยหกคู่เจ็ดคู่เลยนะคะที่ส่งเอ่อบทสัมภาษณ์ไปแล้วเนาะอันนี้ก็พูด <laughs> พูดเฉยเลย <laughs> เอาเป็นว่าแต่ละคู่แต่ละคนที่มาให้พี่จิ๊บดำเนินการให้ไม่ต้องห่วงเราก็ติดตามกันให้อยู่ตลอดส่วนคู่ของแขวงเวียงจันทร์เนี่ยก็เช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องแก้วน้องเอ่อตุ๊กน้องน้องดอกแก้วแล้วก็น้องดมเนาะมีหลายคู่มากเลยที่น้องแนทน้องโอ้ยนี่ไงนะคะน้องติสู้ๆครับพี่ปิติรอประเทศลาวเปิดนะครับโอ้ยพี่จิ๊บก็รอน้องมากเลยค่ะยังไงมันต้องผ่านไปด้วยดีแน่ๆค่ะเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์วันนี้ก็คุยอยู่ว่ามันจะถึงเมื่อไหร่ยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ยังไงเราก็จะรอแล้วก็รอให้ถึงที่สุดมันจะไม่มีทางที่จะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตตลอดชาติแล้วค่ะยกเว้นจากว่าเออรอไม่ไหวแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเราก็ต้องล้มหายตายจากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มัน อันนั้นมันก็เป็น บุญเรามาแค่นี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มันมันคิดอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วเนาะใช่ไหมคะน้องติน้องแนทแล้วก็ทุกๆคนด้วยที่มาไปแม้แต่พี่จิ๊บเองน่ะอยู่ตรงเนี้ยพี่จิ๊บเองก็ คิดอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้ว <laughs> ให้กำลังใจตัวเองทุกวันนะคะน้องคนธรรมดาใบยินยอมกับใบมอบอำนาจใบเดียวกันเปล่าครับเอ่อคนละใบนะคะน้องคนธรรมดาคนละใบค่ะ ใบยินยอมเนี่ยคือก็คล้ายๆกับใบมอบอำนาจนี่แหละแต่เขาจะใช้คำว่าให้คำยินยอมในการใช้สถานที่เพื่อประกอบกิจการอะไรหรือให้ทำอะไรนะคะตัวนี้ก็จำเป็นมากๆเลยสำหรับแรงงานคือมันจะเข้ามาในเหมือนกับตอนเราทำ เอ็ม โอ ยู แล้วแต่พี่จิ๊บบอกไว้ก่อนหลายๆคนทักพี่จิ๊บมาว่าพี่หนูอยากให้พี่ทำ เอ็ม โอ ยู ให้คือพี่ไม่รับทำ เอ็ม โอ ยู ปกติแล้วพี่ไม่ได้รับทำแต่ที่พี่รับขึ้นบัตรสีชมพูให้เพราะว่าเราเห็นว่าเราทำได้ในส่วนตรงนี้เพราะว่าถ้า ตรงนี้เขาเปิดให้สำหรับบุคคลธรรมดาทั่วๆไปก็สามารถที่จะขึ้นทะเบียนบัญชีรายชื่อของแรงงานได้เป็นเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น เอ็ม โอ ยู แบบเต็มรูปแบบอะค่ะจะต้องมีใบอนุญาตในการจัดทำแรงงานเพราะว่ามันจะต้องมีการไปพัวพันกับทางบริษัทจัดหางานกับฝั่งนู้นนะคะก็พี่จิ๊บเองเป็นบริษัทที่เปิดบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดขึ้นมาก็จริงแต่เราไม่ได้ทำเกี่ยวกับการจัดหางานให้กับคนต่างด้าวเพียงเพราะว่าถ้าจัดหางานให้กับคนต่างด้าวมันจะต้องมีการแบบว่าไปตรวจสอบอ่าในเรื่องของฝั่งนู้นด้วยนะคะแล้วก็ตรวจสอบเอเจนต์ฝั่งนู้นเอเจนต์ฝั่งนู้นก็ตรวจสอบเอเจนต์ฝั่งนี้จริงๆแรงงานก็ก็แนะนำพี่จิ๊บอยู่เหมือนกันว่าทำได้นะเดี๋ยวจะมาให้คำแนะนำแล้วก็มามาให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือได้ทำกันไปแต่ว่าพี่จิ๊บเองก็ยังไม่ยังไม่อยากจะทำเยอะขนาดนั้นนะคะก็ก็เลยทำแค่เรื่องของเอกสารงานเอกสารจดทะเบียนสมรสแล้วก็งานเอกสารอะไรต่างๆไปเท่านั้นเองนะคะทีเนี้ยในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสีชมพูเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในประเทศนี่คะมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับว่าเราจะต้องไปติดต่อเอเจนต์กับต่างประเทศเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นเรื่องของการมีหลักประกันอะไรต่างๆนานาในการจัดหาคนงานมาทำงานในประเทศประมาณนั้นนะคะต้องมีการจดทะเบียนทำประกันทำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่จิ๊บเคยทำบริษัทที่เป็นบริษัทท่องเที่ยวมาก่อนเนาะแล้วก็ทำประกันอะไรให้กับน้องๆเยอะแบบนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่าเป็นการประกันการเดินทางท่องเที่ยวเราต้องมีบริษัทเราต้องมีการวางเงินหลักประกันให้กับทางททท.เนาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแต่ของแรงงานก็จะมีเรื่องของการวางหลักประกันไว้กับทางกรมแรงงานด้วยนะคะในการที่จะนำคนงานเข้ามานะคะตอนนี้ตอนนี้มันจะเป็นยังไง <laughs> มันอาจจะตัดไปหรือเปล่าคะมันอาจจะแปลกๆนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จิ๊บอาจจะต้องได้หยุดไลฟ์ในระยะเวลาหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้ระบบมันก็จะรวนๆหน่อย <laughs> เนาะอยากทำจ้าน้อยน้องปริชาติทองพรมนะคะก็รอลุ้นอีกรอบนึงเนาะว่ามันจะมีการเปิดอีกไหมนะคะน้องไมค์ไซยสันใช่ไหมคะน้อง